ตื่นขึ้นมาก็พบชีวิตที่วุ่นวาย
BRT สายแรกของประเทศไทยเปิดให้บริการประชาชนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเริ่มจากถนนนราธิวาสราชนครินทร์เข้าถนนพระรามที่
จะไปทางไหนก็เจอแต่รถติดมากมาย เลี้ยวขวาและซ้ายก็ไม่มีจะไปทางไหนที่จะดีที่ปลอดภัย
3 ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สิ้นสุดที่แยกรัชดาราชพฤกษ์จำนวน 12 สถานี รวมระยะทาง 15.9 กิโลเมตร
อยากจะมีเพื่อนร่วมเดินัทางที่รู้ใจ
สวัสดีคร บ ผมรอน F5 และแฟนคลับนะครับ วันนี้นี่ผมจะพา
จะไปที่ไหนก็ไปกันได้ไม่กังวล
ทุกท่านเนี่ยมาลัดเลาะไปกับ เส้นทางรถโดยสารด่วนพิเศษ BRT ครับ
เดินทางง่ายๆไม่สับสนไม่เหน็ดไม่สายทุกๆคนนั่งสบาย
ทุกคนพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วไปกันเล ยไป
และแล้วก็เจอกับเพื่อนที่รู้ใจ วิ่งเส้นทางไหนก็คล่องตัวได้ไม่ปะปน วิ่งผ่านแยกไหนไม่กังวล ขับเคลื่อนคล่องตัวทั้งถนนวิ่ง
เริ่มต้นเวลาดีๆ ยามเช้า กับการนมัสการพระเพื่อเป็นสิริมงคลที่วัดโพแมนคุณาราม
จะไปกับฉันนะ
หรือจะเลือกเปิดเส้นทางนักชิม
จะไปกับฉันนะ
ด้วยร้านอาหารไทยและต่างชาติให้เลือกทานกันหลากหลาย
มาเถิดมามามาเดินทางไปด้วยกัน
อิ่มบุญอิ่มท้องก็หย่อนใจกันที่สปาระดับคุณภาพก่อนพาทุกท่านกลับขอข้ามสะพานเพื่อชมทัศนียภาพของแม่น้ำเจ้าพระยากลางกรุงเทพมหานคร
เดินทางกับฉันนะ เดินทางกับฉันนะ ไปสู่จุดหมายปลายทางที่แสนสบาย ด้วย BRT
เป็นการปิดท้ายเส้นทางครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสถานที่สำคัญตลอดเส้นทางรถโดยสารด่วนพิเศษ BRT นี่แหละครับ ทางเลือกที่เหนือระดับ ตอบรับชีวิตไลฟ์สไตล์ของผม
ทางชีวิตสบาย
รถโดยสารด่วนพิเศษ BRT เพื่อชีวิตสบาย ขยายเวลาแห่งความสุข